สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของโปเกมอนไวโอเลตอีกครั้งนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปสนุกใน Rank Regulation G กันนะครับผม โดยวันนี้จะขอแนะนำหนึ่งในโปเกมอนในตำนานที่ต้องมีติดทีม นั่นก็คือ Zamazenta นั่นเองนะครับสำหรับทีมในการต่อสู้ของเราในวันนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย 1. Zamazenta เทราน้ำถือไอเทมเป็น Rusted Shield ท่าที่ใช้ก็จะมี Body Press Wide Guard Heavy Slam และก็ Iron Defense ครับ 2. ติ่งลู่เทราพิษ ถือไอเทมเป็น Assault Vest ส่วนท่าที่ใช้ก็จะมี Snarl Fissure Throat Chop และก็ Stomping Tantrum นั่นเองครับ 3. ปิ๊ปปี้ถือไอเทมเป็น Eviolite ท่าที่ใช้ก็จะมี Follow Me Moonblast Heal Pulse แล้วก็ Thunder Wave นั่นเองนะครับ 4. กาโอกาเอ็น เทราผีถือไอเทมเป็น Safety Goggle ส่วนท่าที่ใช้ก็จะมี Fake Out Flare Blitz Knock Off และก็ Parting Shot นะครับ 5 คือเกษากระพือเทราแฟรี่ถือไอเทม Booster Energy ส่วนท่าที่ใช้ก็จะมี Taunt Protect Icy Wind และก็ Moon Blast นะครับ และตัวสุดท้ายคือ เทอร์เนลอสถือไอเทมเป็น Covert Cloak ส่วนท่าที่ใช้ก็จะมี Taunt Tailwind Icy Wind แล้วก็ Rain Dance นะครับผม การเลือกโปเกมอนออกมาสู้ในแต่ละแมตช์นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เพื่อนๆได้เจอ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการเล่นให้ได้ดูสัก 3 แมตช์นะผมเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นวิธีการเล่นและการต่อสู้ของทีมนี้นะครับ โอเคครับผมและสำหรับแมตช์แรกของเรานะครับผมก็เจอกับทีมเทราปากอสนะครับผม ก็จะมีโอ้โห คารามาเนโลเหรอเทราปากอสปิปปี้นะครับผม กาจิกุมะร่างจันสีเลือดแล้วก็ ยาโดคิง กาโอกาอิน แต่ละตัวนะ โอ้คารามาเนโลเหรอ คอนทารี เอามาเล่นกับใครวะ ยาโดคิงเหรอ Trick Room แน่ๆเลยผมว่า ถ้างั้นผมลอง เปิดด้วยคู่นี้เลยดีกว่า แล้วก็ ผมลองเลือกประมาณนี้แล้วกัน เปิดเป็น โอ้ กาจิกุมะนะครับผมกับ ยาโดคิง โห Trick Room แน่ ๆ เลย ก็ ผมว่ากาจิกุมะน่าจะ Protect เพราะฉะนั้นผม Iron Defense buff ตัวเองดีกว่า นี่แหละ Fissure เลยดีไหม Iron Defense ครับผม โอ้ย กาจิกุมะไม่ใช้ Protect แต่ Earth Power เลย โอ้ แรงนะเนี่ย Fissure ไม่โดน และ Trick Room สำเร็จแน่ ๆ ถ้าอย่างนี้ แย่แล้ว ผมแย่แล้ว ผมแปลงเทราน้ำเลยนะผม แล้วก็ Throat Chop หรือสนาวดี ผมสนาวเล่นไปเลยดีกว่า ตัดพลังโจมตีพิเศษเขาก่อนนะผมสนาว แปลงเทราน้ำ โอ้โห ใช้ท่าหาว น่ารังเกียจจริงๆเลยเราเนี่ย สนาว เจอสนาวไปก่อน โอ้ใคร critical มีคน critical ด้วยเหรอ Earth Power ครับผม โอ้ ยังดีที่เบา ลด Special Defense ด้วย โหแย่แล้วผม Leftover ของเหลือนะครับผม โอ้ เทราปากอส แย่ละ แย่ละ อันนี้นี่แหละแย่ของแท้เลย ผมลองดูสิ ถ้าเขาเทราแสดงว่า Star Storm มาแน่ๆ ไวการ์ดครับผม มาตีหมูเหรอ เราไม่กลัวหรอก ถ้าตีหมูนะ ฟิชเชอร์ โอ้สำเร็จ โอ้โห ผมว่าไม่ตัดแน่ๆเลยเนี่ย หูตะกุลดัง อีไปก่อนเลย สตาร์สตอมเหรอ Trick Room กลับเลย <laughs> ยาโดคิงบอกไม่ไหว Trick Room กลับดีกว่า เอาเป็นว่าผมจะเลี้ยงยาโดคิงไว้ก่อนแล้วกัน ติ่งลู่ผมหลับแล้วครับผม ดีมาก อย่างน้อยนายทำหน้าที่สุดท้ายของนายได้ดีที่สุดแล้วติ่งลู่ ขอบคุณมาก เป๊ปปี้นะผมตัวสุดท้ายของเขา เราก็มาเฮฟวี่ให้เวฟเขาเลยดีกว่า โทช็อปไปครับผม โอ้ กดยอมแพ้เลย กดผ่านเลยนะผม cancel เลย โอเค รอบแรกชนะได้ครับผม อ้าว คู่แข่งคนที่2ของเราครับผม เป็นทีมหิมะกับ เอ๊ะ กราวดอน อะไรวะเนี่ย มีอาชิเรเน่นะครับผม อารูราคิวคอน ทริโทดอน กราวดอนเหรอ แล้วก็ โอลองเกะ เอลฟุน ผมจะไปยังไงดีนะ เขาไม่น่าเล่น Trick Room ได้เนาะ ผมจะไป speed เลยดีไหม ผมลองประมาณนี้แล้วกัน อุ้ยเขาเลือกเสร็จแล้วด้วย แย่ละ เขาเลือกอะไรมาเล่นกับเราเนี่ย อุ้ยแต่ถ้าคู่แรกมาเป็น คิวคอนนี่จบเลยนะ ผมเปิดใครมานะเนี่ย อ้าว ผมลืมเฉยเลย ผมเปิดใครมา ฟัตเตอร์เมนไง จะใครล่ะ น่าจะมีบาเรียสักหนึ่งบาเรียก่อน ผม Heavy Slam ใส่เอลฟุนเลยดีไหม น่าจะมี Barrier กับ Tailwind Light Screen ครับผม น่าจะกลัว Flutter Mane มากกว่า เกษากระพือผม โอ้ โอรองเกะหลบได้ด้วย เฟี้ยวฟ้าวฮะ Heavy Slam ปากเอลฟุนทำอะไรอะ่ะ ทำไมเอลฟุนถึงไม่ได้ออกท่าเลย ผมนึกว่าจะมี Tailwind หรือว่าอะไรซะอีก แต่โอรองเกะหลบได้ สุดยอด สุดยอด โอ้ ทริโทดอน มาแล้ว มาแล้ว ไอตัวนี้แหละ ไม่อยากจะเจอเลย ผมขอ บัฟไอ้นี่ก่อน โอ้ ถ้างั้นโอลองเกะนี่มีสิทธิ์จะ Thunder Wave ใส่ผมได้นะเนี่ย Reflect ก่อนครับผม เอาไว้กันท่าโจมตีกายภาพ Moonblast ผมเปิด Iron Defense ก่อนเลย เพิ่มพลังป้องกันตัวเองให้หนาก่อน Earth Power นั่นไงกะไว้แล้ว Heavy อ่ะ ไม่ น่าจะมี Thunder Wave ก่อนไปแน่เลย อ้าว ไม่มีแฮะ Body Press เลยครับผม ปาก โอ้ โอ้ อุ้ย ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะเนี่ย ตัวสุดท้ายใคร โอ้ อาชิ โอ้ย เขาไม่เลือกกราวดอนมาสู้กับผม ทำไมอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหตุผลแฮะ อาชิเรเน่เขามีท่าอะไรอ่ะ โอ้รถ Special Attack นะครับผม Heavy Slam อีก Sparking Area โอ้เป็นท่าตีหมู่ Throat Spray นะผม ความสามารถของอาชิเรเน่นะผมเขาจะทำให้ท่าโจมตีที่เป็นเกี่ยวกับเสียงนะผมกลายเป็นท่าโจมตีประเภทน้ำด้วยนะ และที่น่ากลัวนี่คือ Hyper Voice นะผมลอง Wide Guard ดูดิ เฮ้ยแต่ Wide Guard อ่ะไม่น่าจำเป็นละ ผมตีไปเลยยังได้เลยมั้งเนี่ย เอ้ย ตัวที่ผมกลัวอย่าง อโลล่าคิวคอนหรือกราวดอนไม่มาแฮะ โอเคชนะได้ครับผมรอบที่2พิง อ้าวรอบที่3นะผมเจอกับทีมไคโอก้า โห มี เทอร์เนรอสนะผม คิรินริคิ เลจิเอเรคิ กาจิกุมะร่างจันสีเลือดนะผมแล้วก็ อูราโอสอันนี้ไม่รู้นะว่าร่างไหนแล้วก็ไคโอก้า อันนี้จริงผมก็แพ้ไคโอก้าเหมือนกันนะเพราะว่าตอนก่อนเนี่ย ทีมนี้ผมจะมีโอเกอร์ปองอยู่ด้วยสักตัวหนึ่ง แต่ทีเนี้ยโอเกอร์ปองผมหายไปละ ผมเปลี่ยนเอาเป็นเจ้าเกษากระพือเข้ามาแทนนะผม ก็เลยแทบจะไม่มีตัวต้านไคโอก้าได้เลยตอนนี้ ผมลองเปิดคู่นี้เลยแล้วกัน ดีไหมนะ ดีหรือเปล่านะเกากาเอ็น หรือปิ๊ปปี้ไปเลยดีนะ อ่ะผมลองอย่างนี้เลยแล้วกัน แมตช์ที่3ครับผม มาแล้ว ไคโอก้าคิรินริคินะครับผม ผมว่าเขาคิดว่า ผมน่าจะมีเกากาเอ็นออกมาเขาเลยเลือกเป็นคิรินริคิออกมาด้วย เพื่อที่จะไว้ กัน Fake Out ที่ผมอาจจะโจมตีใส่ไคโอก้า อันนี้ ผมคาดว่าเขาน่าจะใช้ Water Spout มาเพราะว่า ผมว่าน่าจะใช้แหละ เพราะว่ามีติ่งลู่อยู่บนสนามด้วย เพราะฉะนั้นผมจะแปลงเทราน้ำแล้วก็ Body Press ใส่เขาเลยแล้วกัน จากนั้นคิรินริคิ เป็นตัวตีได้เหมือนกัน ไม่ไว้ใจแฮะ ผม Throat Chop แล้วกัน อย่างน้อยถ้าเขา Hyper Voice มาผมจะสับคอเขา นี่เทราน้ำแน่ๆ มาทรงนี้ อือหือ จัดเต็ม <laughs> ผมกะไว้แล้ว แต่ว่าผมจะรอดหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ผมแปลงเทราน้ำบ้าง อยู่ในฝนแล้วก็โดนลด แต่ว่าโดนลดพลังโจมตีลง โอ้โห Helping Hand <laughs> ไม่น่ารอดละติ่งลู่ผม Water Spout เลือดเต็มด้วยแล้วในฝนอีก ไม่น่ารอด เอ้ยว่าแล้วติ่งลู่ไม่รอด ถ้าผมมีโอกระปองผมจะเอามายืนคู่โอกระปองไง แต่ไคโอก้าเขาก็ไม่รอดนะผม ลาก่อย เมื่อกี้ผมเอาปิปปี้มาหรือเปล่า <laughs> ผมจำไม่ได้ฮะ เนี่ย อันนี้คือข้อเสียของผมเลยคือผมชอบลืมอะไรอย่างนี้มากเลยมาปิปปี้มา ผมจะฮิวเพานะครับผม โอ้โห อูราโอส แล้วเราจะได้ฮิวเพาไหมล่ะ เอาไงดี <laughs> เอาไงดี ผม Body Press ใส่เขาได้ แต่ผมต้องดึงเท้าอูราโอสมาก่อน ถ้าเขาไม่ detect นะ แต่มีสิทธิ์ที่เขาจะ detect นะเนี่ย เขาอาจจะหยั่งเชิงก่อนว่าผมจะทำอะไร หรือไม่เขาก็ detect แล้วก็คิดว่าผมจะตีอูราโอสอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะเอาคิรินริคิ Hyper Voice สวนมาเลย ไม่ Helping Hand <laughs> อุ๊ย โอ้โห โดนน็อกได้ปะเนี่ย ปิปปี้ ทนไว้นะลูก นั่นท่าโจมตีมืดนะ อือหือ ทนไหวจ้า บาก อุ๊ ไม่ติด Focus Sash แฮะ ปกติผมจะเห็นติด Focus Sash กัน ถือว่าสบายไหม <sighs> แต่ละตัว ทำไมมีแต่ตัวน่าหนักใจมาให้ผมเจอวะเนี่ย Trick Room เปล่า ผมว่ากาจิกุมะ Protect แล้วก็คิรินริคิ Trick Room แน่เลย เอ้ย ไม่ อะไรวะ Blood Moon เหรอ Hyper Voice โอ้ เดี๋ยว Zamazenta ผมยัง โอ้โห เลือดเหลือ <laughs> ไป เกซ่ากระพือ อือหือ ยังไงดีวะ <laughs> อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน ออลี่สวิตโอ้ ยังไงก็โดน ใครมาข้างไหนก็โดนอยู่ดีอะ วัคคัมเวฟ โอ้ ลาก่อย <laughs> ลาก่อยเหมือนกันจ้า กาจิกุมะ ก็เหลือผมกับ คิรินริคิ เขาจะทำอะไรได้นะบ้างนะ ผมไม่รู้เลย โหถึกนะ ดัสซิ่งกรีม ได้อยู่ได้อยู่ เอามา เรามีโอกาส อ้าว critical โอเคครับผม น็อกได้เลย โอ้ นึกว่าจะแพ้ อันนี้ชนะ3รอบติดเลยนะเนี่ย โอเคครับผม ชนะได้ โอเคครับผม หลังจาก battle เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะขอลงรายละเอียดต่อตัวโปเกมอนให้เพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะครับผม สำหรับโปเกมอนนะครับผม ตัวแรกก็คือเจ้า Zamazenta นะครับผม Zamazenta ของผมเนี่ย จะเล่นเป็นนิสัย Impish นะครับผม ก็คือนิสัยที่จะลด Special Attack และก็เอามาเพิ่มในส่วนของ Defense นะครับผม ส่วน EV เนี่ย ผมจะเล่นเป็น HP 252 นะครับผม Attack 4 Defense 156 แล้วก็ Special Defense 44 และก็ Speed อีก 52 ครับ สำหรับธาตุเทรานะครับผม จริงๆ เทราเนี่ยผมแนะนำได้ 3 ธาตุนะผมนั่นก็คือ น้ำไฟและก็พืชนะครับผม แต่เทราที่ดีที่สุดเนี่ยจะเป็นเทราน้ำนะผมยังไงเพื่อนๆ ถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงๆ เล่นเป็นเทราน้ำจะดีที่สุดครับผม ส่วนไฟกับพืชเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กลัวสถานะเผาไหม้หรือถ้าผงหลับ ผงชาผงอะไรก็แล้วแต่นะผม สปอร์ Raid Powder หรืออะไรพวกนี้นะผม เพื่อนๆก็ ไม่ต้องใช้ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กลัวพวกท่าผงเหล่านี้ ส่วนท่าที่เล่นนะผม ท่าที่เล่นท่าแรกเนี่ยผมจะใช้เป็น Wide Guard นะผม สำหรับท่า Wide Guard เนี่ย ผมก็จะไว้ใช้กันท่าโจมตีแบบหมู่นะผมอย่างเช่น Astral Barrage นะผมOrigin Pulse Water Spout หรือว่า Glacial Lance ของเจ้ามาน้ำแข็งนะผม แต่ถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับท่าโจมตีหมู่มากสักเท่าไหร่นะผมก็สามารถเปลี่ยนท่า Wide Guard เนี่ย เป็นท่า Protect แทนได้นะผม ส่วนท่าที่ 2 ครับผม ผมจะเล่นเป็น Heavy Slam นะผม Heavy Slam เนี่ยผมก็จะเอาไว้ใช้โจมตีใส่ตัวพวก Fairy ตัวผอมบางทั้งหลายนะผม แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบท่า Heavy Slam เท่าไหร่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นท่า Behemoth Bash นะผม ด้วยการติด Iron Head นะผมให้กับ Zamazenta ได้นะผม ส่วนท่าที่ 3 นะผม Iron Defense นะผม Iron Defense เนี่ยผมจะไว้ใช้เพิ่มพลังป้องกันให้กับ Zamazenta ให้ตัว Zamazenta เนี่ยถึก แล้วก็ยังเป็นผลดีต่อท่าต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึงด้วยนะครับผม ซึ่งท่าต่อไปที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือท่า Body Press นะครับผม Body Press นะครับผมเป็นท่าที่ทำให้ Zamazenta กลายเป็นตัวยอดนิยมในภาคนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งความสามารถของ Body Press เนี่ยมันเก่งยังไง ความสามารถของ Body Press ระบุเอาไว้ว่าโปเกมอนตัวนั้นน่ะจะโจมตีใส่คู่ต่อสู้ด้วยการเอาร่างกายกดทับนะผม ซึ่งจะเอา Defense มาใช้ในการคำนวณ damage แทน Attack นะผม ซึ่งท่า Body Press เนี่ยมันเป็นท่าโจมตีแบบ Physical นะผม ซึ่งปกติท่าโจมตีแบบ Physical เนี่ย จะใช้พลังโจมตีของโปเกมอนเรากับ Defense ของเป้าหมายนะผมมาใช้ในการคำนวณ damage นะผม แต่ถ้า Body Press เนี่ยความสามารถเขาระบุเอาไว้ชัดเจนแล้วนะผมว่าใช้ Defense ในการคำนวณ damage แทนนะผม และตัว Zamazenta เนี่ย ถึก และแถมยังมี ability ที่ดีอย่าง Dauntless Shield ด้วยนะผม ซึ่ง ability Dauntless Shield เนี่ยจะเพิ่ม Defense ให้กับตัว Zamazenta เนี่ย1ระดับนะผม ซึ่งการ buff Defense ด้วยทั้ง Iron Defense และก็ Dauntless Shield ของ Zamazenta เนี่ย จึงทำให้ ท่า Body Press เนี่ยมันเก่งมากๆนะผมสำหรับ Zamazenta ซึ่งจริงๆ ท่านี้มันมีมาตั้งแต่ Gen 8 แล้วนะครับผม แต่ว่า Zamazenta ไม่สามารถเรียนท่า Body Press ได้ใน Gen 8 นะครับผม ส่วนตัวอื่นเนี่ยที่ผมเอามาใช้จริงๆ จังๆ ครั้งแรกเนี่ย ตัวแรกก็จะมีติ่งลู่นะครับผม แล้วก็ปิปปี้นะครับผม แล้วก็จะมีเกษากระพือนะครับผม ที่ผมมีการเปลี่ยนแปลง EV แล้วก็ท่าโจมตีนิดหน่อยนะครับผมสำหรับตัวอื่นๆเหล่านี้เดี๋ยวผมจะแปะ team sheet ที่ลง EV เอาไว้ให้เพื่อนๆดูในช่องรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผม สำหรับความน่าสนใจของทีมนี้นะครับผม ทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่ถึกแต่มี damage และสามารถป่วนคู่แข่งได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม และอย่างที่บอกเนี่ยคือ Zamazenta เนี่ยมันมีทั้ง Wide Guard Iron Defense นะครับผม เอาไว้ใช้เพิ่มการป้องกันได้ดีนะครับผม และยังมีท่า Body Press เนี่ยเอาไว้เสริมการโจมตีของ Zamazenta ทำให้ตัว Zamazenta เนี่ย ทั้งสมดุลในด้านของการรุกและรับนะครับผมก็คือทั้งการโจมตีและก็การป้องกัน แล้วก็ยังมีติ่งลู่นะผมที่สามารถใช้ Snarl ได้นะผม เอาไว้ลด Special Attack ของคู่แข่งนะผม และยิ่งถ้าใครเนี่ยดวงดีมากๆ จนแบบรู้สึกหงุดหงิดตัวเอง เรายังมี Fissure เอาไว้ให้เพื่อนๆ ปรับสมดุลดวงตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใช้ติดขึ้นมาเนี่ย Fissure เนี่ยมันมีผลต่อเกมมากจริงๆนะผม ถ้าใครดวงดีเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เลยนะผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงจะแนะนำไว้ประมาณนี้นะผม ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือผิดพลาดยังไง เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ติชมหรือแนะนำเอาไว้ได้นะครับ และก็ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากให้ผมทำทีมอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะผม เดี๋ยวผมจะลองไปหาทีมที่สามารถเข้ากับตัวเหล่านั้นได้นะผม ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะร่วงหรือรอดอะไรยังไงขนาดไหนก็จะลองดูครับผม และถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะผม ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของผมเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โอเคครับผมแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับทีมใหม่นะครับ ขอให้โชคดีและสนุกกับการลงแรงค์โปเกมอนนะครับ สวัสดีครับ